นายทวีเสริมภักดีกุลผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์จังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานมอบถุงพระราชทานสิ่งของในการดำรงชีพเบื้องต้นให้แก่ผู้ประสบอัคคีภัยจำนวนสองครัวเรือนที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับสอง และที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับห้า หมู่ที่สี่ ตำบลสายลำโพง อำเภอท่าตะโก จังหวัดนครสวรรค์ โดยมีนางวราพรเสริมภักดีกุลนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยนายอำเภอท่าตะโกหัวหน้าส่วนราชการนายกองค์การบริหารส่วนตำบลและผู้ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมมอบสิ่งของและให้กำลังใจแก่ผู้ประสบอัคคีภัยคือนายวุฒิพงษ์ฟักสกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปีและนางสาวสุภาวดีฟักสกุลอายุ ห้าสิบสี่ ปี ทั้งนี้เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมาได้เกิดเหตุอัคคีภัยที่บ้านเลขที่ สี่สิบทับสอง ตำบลสายลำโพง อำเภอท่าตะโกของนายวุฒิพงษ์ฟักสกุลและเพลิงได้ลุกลามไปไหม้บ้านของนางสุภาวดีฟักสกุลได้รับความเสียหายทั้งหลังจำนวนสองหลังคาเรือนโดยสาเหตุคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรและสายไฟที่ชำรุด โดยเหตุการณ์เพลิงไหม้ดังกล่าวทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนหนึ่งรายเป็นผู้สูงอายุและป่วยติดเตียง ทางด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดนครสวรรค์ในฐานะกรรมการและผู้ช่วยเลขานุการฝ่ายบรรเทาทุกข์ได้พิจารณาจ่ายเงินช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยพิบัติกรณีต่างๆของมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์